โอ้จะทันหรือเปล่าฟ้าครึ้มมาแล้ว เพราะน้ำมันซึม แต่มันยังไม่รั่ว
ลงด้านล่างนี่นะ
ตะเข็บอะทั้งหมดเลย ตรงตะเข็บมัน
เก็บ
ฟ้ามันอะ
ฝาเก็บฝาบนนะ
ครับ แต่น้ำ ฮะ
เก็บไว้ใช้สัก
ไม่รู้ แต่น้ำมันก็ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ขาดนิดหน่อย วันละประมาณ ครึ่งขวดใหญ่ ไม่ถึงหรอก เพราะว่าเติมแม็กข้างหน้าด้วยนะ ถ้าในหม้อน้ำมันจะขาดประมาณขวดใหญ่ประมาณเท่าเนี้ย แต่ข้างหน้า ก็ขาดเยอะ ว่าฝนตกหรือเปล่า ฮะ จะรอดหรือเปล่าอันนี้พี่เหลาน่าจะเป็นพี่เหลาขับครับ จัดเต็มกล่องเลยลูกเป้ ท่อแบบอย่างดำอะครับควันมันดำจัดเลยคันนี้ควันโคตรเยอะบอกได้เลยครับ เยอะกว่าเจ้าม้าขาวอีกเจ้าม้าขาวทำปั๊มแล้วควันก็เยอะเหมือนกันนะแต่คันเนี้ยเยอะกว่า คันเนี้ยผมว่าควันเยอะสุดแล้วตั้งแต่ขับมา มาชมว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะครับ โอ้สบาย เหนื่อยในตอนถอยนี่แหละครับต้องใช้สายตาเยอะมาก ขับรถดั้มขับในหมู่บ้านอย่างเงี้ยบอกได้เลยว่าถอยจนเซียนครับ แล้วยิ่งบวกกับรถเรามีบังฝุ่นแล้วขากระจกยาวอย่างเงี้ยบอกได้เลยว่า ถ้าขับคันนี้แล้วถอยเข้าที่แคบได้ ถ้าไปขับรถเดิมๆบอกได้เลยว่าเซียนบอกได้เลยครับ นี่พูดเรื่องจริงนะไม่ได้โม้เลย เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบ คันเนี้ย มันใหญ่กว่าเพื่อนมันยาวกว่าเพื่อนใช่ไหม มันจะทำให้เราแบบฝึกฝีมือพัฒนาฝีมือครับ แล้วพอเราไปขับคันเล็กมันก็เลยดูง่ายครับ โอ้ดับอีกหนึ่ง ดูว่าจะรอดหรือเปล่า ถอยยากนะครับ ถอยไม่ยากหรอกนะแต่ผมอ่ะเป็นคนที่กลัวทางคันนามากเนี่ยทางคันนาเนี่ยผมกลัวมากเลยนะถ้าให้ผมถอยอย่างนี้แล้ว ผมต้องเดินมาดูตลอดว่าดินมันแห้งไหมถ้าดินไม่แห้งผมไม่ถอยเลยเพราะว่าผมเคยตกมาแล้วตกหลายรอบแล้วไม่ใช่ตกแค่รอบเดียวตกทั้ง 3-4 รอบแล้วตกนาทางนาอย่างเงี้ย ผมก็เลยไม่มั่นแบบไม่เคยมั่นใจเลยว่าตัวเองจะ ถอยได้ดีนะ สำหรับทางนาอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นทางซอยทางที่มันแข็งๆอันนั้นผมมั่นใจอยู่ แต่ถ้าทางไหนเงี้ยกลัวแบบ มันถ้ามันพลาดนิดหนึ่งคือมันลงเลยนะถ้าดินมันอมน้ำอ่ะ พลาดแค่นิดเดียวครับ พลาดแค่นิดเดียวคือจบลงไปข้างคันนาเลย ฝนน่าจะมาแล้วครับตอนนี้ ข้างหลังผมมืดมาก ผมจะให้ชมนะ มืดแบบมืดจริงๆดูดิ รอดไหม วัยรุ่น <laughs> มันล้อมรอบเราเลยนะครับ <laughs> ขอให้ไม่ตกเถอะเพราะว่า ผมไม่อยากให้มันตกอะอยากทำงาน อยากได้ตังค์ไปซ่อมรถครับ ซื้อหม้อน้ำใหม่ ใส่มิเนียมของช่างเอ็มตีนระเบิดเลยครับ ออกไปเลย สุดจัด แต่ที่เห็นพวกเมกาเขาก็ใส่หม้อน้ำมิเนียมกันเพราะว่า ถ้าจะซื้อหม้อน้ำเดิมมันก็จะร้าวตรงตะเข็บอีกมันก็จะรั่วตรงตะเข็บเหมือนเดิมครับ เพราะว่าพวกนี้เป็นหม้อน้ำแบบพลาสติกครับมันไม่ใช่เหล็กเหมือนพวกล็อกกี้ ไม่รอดหรอกนี่ยังไงก็ตกลมแบบมาแรงจัดครับ พอดีกว่าจอดก่อน เสียบอย ไม่รอดแน่นอนทีมงานเรา มืดมากเลยครับ
ได้ก็วิ่งไป
<laughs> ไม่รอดแน่นอนเสียบอยฮ่าฮ่า ฮ่า ทางนู้นตกแล้วนะครับ สาธุขอให้อย่าตกเถอะ <laughs> งานเทียบยังเงินก็ไม่มีจะให้ตกอีก ไม่รอด เฮ้ยมันล้อมรอบเราไว้แล้ว ดูเหมือนจะตกไม่นานนะ ล้อมรอบเราหมดไว้แล้ว <laughs> จะเรื่องหรือจะรอดงานนี้ เฮ้ยแต่ทำไมตรงเนี่ยตรงเนี้ยมันสว่างนะ แต่ตรงนี้มันมืด เราน่าจะรอดอยู่นะ แต่ทางนู้นน่ะไปแล้วครับ หรือว่ามันแค่ผ่านเฉยๆรอดไหมครับ รอด รอด โอ้ ต้อมไปไหนแล้ว เฮ้ยระวังเลย เสียบอยว่าจะรอดไหมวะเนี่ย เฮ้มันแค่คึมๆเฉยๆละมั้งนี่ มันไม่เห็นมีน้ำเลย ถ้ามันคึมขนาดนี้มันต้องมีน้ำแล้วนี่ ดีครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับโอ้เก็บของแล้ว